ผมมีคำถามหนึ่งอยากจะถามทุกคนนะครับ ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกตัวเองว่าเราจะจากโลกใบที่งดงามและแสนขื่นขมใบนี้ไป สิ่งที่เราคำนึงถึงมากที่สุดหลังจากนั้นคืออะไร นี่คือคำถามคำคำหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองไปตลอดกาล คำถามเมื่อสองปีที่แล้ว จากชายผิวเนื้อตัวดำก้านรูปร่างซูบผอมบางบางท่านหนึ่งเราเจอกันในขณะที่เดินทาง สิ่งที่ผมกลัวที่สุดที่ผมได้ตอบเขาไปคือผมกลัวที่สุดแล้วนะครับคือโลกหลังความตายผมไม่รู้ว่าที่แห่งนั้นเป็นอย่างไร ผมไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นจะมีคนที่เรารักหรือมีสิ่งที่เราต้องการหรือมีสถานที่ที่เราอยากจะไปไหมเราไม่รู้ได้เลยนะ ผมกลัวมากนะ เขาบอกว่าเราอยากฟังคำตอบของบุคคลผู้ที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอย่างข้าหรือเปล่า สิ่งที่ข้ากลัวที่สุดไม่ใช่โลกหลังความตาย มันคือโลกที่ข้ากำลังอยู่อยู่ แบบตายทั้งเป็น อยู่โดยที่นับถอยหลังวันที่จะจากโลกใบนี้ไปพร้อมกับคำถามว่าทำไมเราถึงไม่ทำสิ่งนี้ ทำไมเราถึงไม่เลือกสิ่งนี้ ทำไมถึงไม่ไปสถานที่แห่งนี้หรือทำไมไม่พูดบอกรักคนคนนี้สักทีตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะ ถ้าพวกเอ็งเป็นนักร้องหรือว่าศิลปินงั้นช่วยนำเรื่องราวของข้าไปส่งต่อผู้คนมากมายทีนะ ข้าอยากให้ส่วนหนึ่งมันตายแบบข้า ส่วนหนึ่งมันคงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ผู้คนนะ นี่แหละครับ ผม ไม่รู้ว่าเผลอไปรับปากกับแกตอนไหนผ่านมาสองปีเต็มผมยังคงเดินทางอยู่อย่างนี้ ผมยังคงนำมันไปทุกที่ทุกที่เพื่อบอกกับคนอีกมากมายที่เขากำลังหลงลืมความหมายของวันเวลา หลงลืมความหมายของคำว่าได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ครับ ชายท่านนี้ เขาได้จากโลกใบนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาได้ฝากเอาไว้ มันยิ่งใหญ่มาก บทเพลงนี้ไม่ใช่บทเพลงที่ดีที่สุดครับ หากแต่เป็นบทเพลงที่กำลังบอกให้ทุกคนทำในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือทำเพื่อตัวเองครับ อยากจะไป ยังที่ใดก็ต้องมารอไกลต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปองก็ต้องมารอวันเวลา ก็จนมารู้ซึ่งตัวเรามันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดู โคตรเสียดาย ฉันอยากจะย้อน กลับไปแก้ไข อยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจ เพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ก็คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝัน ที่ลุ่นลอยพอฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้แค่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันและลึกความฝันที่หล่นหาย หากฉันรู้ซึ้งว่ารักใคร ฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น บอกคำรังให้กันได้ฟัง ในตอนที่ยังคงพบเจอ และเมื่อพอมันช้าไป เราก็ต่างเลือนหายและบทสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉัน แค่คนที่ควรฟังไม่มีอยู่แล้ว ฉันอยากจะย้อน กลับไปแก้ไข อยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจ เพราะถ้ารู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน เราใจฉัน ที่ลุ่นลอยพอฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือ